ความภาคภูมิใจของความหลากหลายทางเพศเนี่ยครับแล้วตัวละครของนับสิบกับจีนเนี่ยก็เป็นรูปแบบของความรักที่หลากหลาย อะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากให้ทั้งสองคนครับมีอะไรที่อยากพูดถึงหรืออยากส่งต่อไปถึง กลุ่มความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม แอล จี บี ที Community ต่างๆเนี่ยครับได้เลยครับอ่ะโอเค
จริงๆพวกเราพวกเราคิดคิดคล้ายๆกันครับเรื่องนี้
คือ อืมคือ ใช่คือเราอ่ะเรารู้สึกว่า เอาอย่างแรกเลยแล้วกันอย่างแรกเลยก็คือผมรู้สึกว่า Pride Month อ่ะ มันเป็น มันเป็น อีกอย่างที่ที่ย้ำย้ำเตือนให้เราให้เรา ให้เราให้เราเข้าใจให้เราพยายามเรียนรู้กับสิ่งกับ กับคำนี้กับกับกับ แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส หรือว่าจะหรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆที่แบบเกี่ยวข้องคือผมผมอะมองว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบกลุ่มกลุ่ม
มันมันมัน
แค่ทางเลือกหรือว่ากลุ่มแบบ กลุ่มแค่เฉพาะบางกลุ่ม ทุกๆคนก็คือมนุษย์เหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าทุกๆคนก็ควรจะได้รับ right หรือว่าสิทธิที่เท่ากันแล้วก็ อย่างหนึ่งที่ผม พูดเสมอและก็คิดมาเสมอว่า เราไม่ควรไป label ใครก็ตาม ไม่ว่าใครก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าผมจะคุยกับก้าวหรือว่าก้าวคุยกับผมเราไม่เดี๋ยวเราไม่เคย label ใครแล้วเราการที่ไป label เขาเขาคืออย่างนี้เขาเป็นคนอย่างนี้เพราะว่าเรา label ว่าเฮ้ยก้าวเป็นคน จริงใจอ่ะเราก็ติดฮับเรา label ตลอดซึ่งอย่างหนังสือบางเล่มหนังสือที่ผมอ่านนะผมชอบมากๆเลยคือคำว่า to define is to limit การที่เรา define การที่เราแบบให้คำจำกัดความบางอย่างไปแล้วอ่ะมันมัน limit ความคิดของเราให้เราไม่สามารถ ที่จะ เรียนรู้หรือว่าเข้าใจมันมากขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมว่าตัวผมเองก็ยังเรียนรู้มันอยู่ตลอดเวลายังเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นข่าวสารต่างๆรอบตัวเราตลอดเวลาแล้วเราก็พยายามจะทำความเข้าใจมันให้มากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นอย่างคำว่า sexual fluidity อย่างเงี้ยคือคือเทอมของเทอมคำนี้มันถูก coin ขึ้นมาเมื่อตั้งแต่สองพัน ช่วงยุคปีสองพันสิบ ของคือคือคนที่เขียนเทอมเนี้ยเขาบอกว่า เขาโด่งดังมากคือคือคือผมก็เคยอ่านงานงานเขาผ่านๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการเป็นมิตรอะไรเงี้ย ก็ คือ ในสมัยก่อนโบราณกาลนะครับเอาก็ผมจริงจังไปแล้วเนี่ยแล้วผม
เอาเอาเราชอบเราชอบเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยู่แล้ว
เอามาเอามาเอามา
หมายถึงว่าหมายถึงว่าในโบราณเนี่ยโบราณกาลเนี่ยคนเราก็
อะไรครับ
sexual orientation มันก็จะมีแค่ heterosexual homosexual อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้คำว่า sexual fluidity อ่ะ มันถูกขยายความมันถูก expand ขึ้นมากๆแล้วมันน่าสนใจมากๆมันเป็นอะไรที่ ทุกวันนี้คนเราคนก็ยังเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นผมว่า ผมว่ามันก็คือการทำความเข้าใจและเรียนรู้ไปกับมันก้าวไปพร้อมๆกันมันก็คือสมดุลเช่นกัน ก็
ยอดเยี่ยมยิ่งมาก
อย่างที่อย่างอย่างที่เรื่องสมรสเท่าเทียมอย่างว่า
เอาเอาในความหมายของการแปลภาษาไทยของคุณอัพดีกว่า
ผมคือคือว่าผมพูดอะไรอย่างเงี้ย พี่ต้องห้ามผมว่าโอ้โหผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วผมว่า
แต่แต่อยู่กับคุณเขาเนี่ยได้ความรู้เยอะ
ดีดีดีมันดีมันดีมากคุณครับมันดีมาก
ไม่ห้าม
ผมคิดว่า Pride Month เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการย้ำเตือนย้ำเตือนอย่างที่คุณอัพเขาบอกเลยว่ามันเป็นการย้ำเตือนว่าเราเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศนะเราย้ำเตือนเรื่องว่าเรามีสิทธิที่เท่าเทียมกันนะผมคิดว่ามันเป็น ไพหลังมันเป็นอย่างนี้มากกว่าแล้วผมก็คิดว่าเราก็คง ที่เราได้ก้าวเข้ามาเนี่ยเราก็ สามารถเป็นกระบอกเสียงแล้วก็อยากจะบอกว่าเอ้ยประเทศของเราเนี่ยเรามีซีรีส์เรามีหนังเรามีละครแนวนี้เยอะมาก ผมคิดว่าเราควรจะ จริงจังกับเรื่องพวกนี้ได้แล้วในประเทศเรานะเพราะว่าก็มีหลายคนเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องสิทธิเหล่านี้ก็อยากจะให้ประเทศไทยของเราเดินหน้าเรื่องนี้
คือพวกเราพวกเราทุกคนก็ผมว่า อย่างอย่างก้าวก็ก็ค่อนข้างมองไปทางทางเดียวกัน ก็ ความจริงแล้วอะอย่างตัวซีรีส์เองในในใน episode สาม ผมว่าคิดเสมอว่า ความรักยังไงก็ยังไงก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วการที่เรารักใครสักคน คือเรารักความเป็นตัวเขา เรารักรูปแบบที่เป็น คนคนเขาเรียกว่าอะไร intrinsic self แบบความเนื้อแท้ของคนคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
เราเราไม่ควรไปตัดสินรสนิยมของใคร
ใช่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่าอย่าง อี พี สิบสามเนี่ยที่แบบติดคือว่าเออ อยากจะ สู้ต่อไปเพราะความรักไม่ว่ายังไงใช่แล้วก็แล้วก็
สู้ไปด้วยกัน
ถ้าถ้ามีความรักเราก็สามารถก้าวผ่าน ความสิ่งต่างๆไปได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ซีรีส์แล้วผมว่าผมรู้สึกว่าคนก็เชื่อ ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน ครับผม
ยอดเยี่ยมมากครับปรบมือครับคุณผู้ชมอยู่บ้านปรบมือได้
ผมเลยพวกพี่ดีกว่า
โอ้ยเป็นการ
เออใช่ที่นั่งฟังพวกผมรู้เรื่องเนี่ย
การรอ
ที่นั่งนั่งฟังว่า
เป็นการรอคอยคำตอบที่คุ้มค่ามากเราคิดว่าแฟนๆน่าจะได้รับได้รับทัศนคติดีๆแล้วก็สิ่งที่ทั้งสองคนอยากบอกทุกคนจริงๆนะครับซึ่งวันนี้ดีใจมากๆที่ได้พูดคุยกับทั้งสองคนนะครับปรบมือให้กับ